สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะสำหรับวันนี้นะคะจะมานำเสนอนะเป็นนี่เลยนะเป็นแจ๊สนะคะ GK นะเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะเป็นโฉมสุดท้ายเลยนะคะของ Honda Jazz นะไม่มีผลิตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมนะคะทั้ง 2 รุ่นนี้นะเป็น Jazz GK เหมือนกันนะคะตัวหนึ่งจะเป็น 1.5V นะสำหรับอีกคันหนึ่งนะจะเป็น Honda Jazz GK เป็นตัว RS นะเป็นตัวออปชั่นครบเลยนะเดี๋ยวพามาชมคันนี้กันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.5V นะคะเป็น Honda Jazz GK ปี 2015 นะไมล์นะคะวิ่งมาประมาณ 120,000 กิโลเมตรนะสำหรับราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะจัดเต็มฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะสำหรับลูกค้านะคะที่เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะในส่วนของกระจังด้านหน้าตัว GK นะคะจะตกแต่งด้วยวัสดุ piano black นะคะพร้อมด้วยโลโก้ของ Honda ที่เป็นโครเมียมนะคะแล้วก็ตกแต่งมาด้วยแถบของโครเมียมเส้นเล็กๆนะคะทำให้ตัวหน้าของรถเนี่ย ดูขรึมขึ้นนะคะสำหรับในส่วนของช่องดักลมด้านล่างนะจะทำออกมาคล้ายๆกับรังผึ้ง นะตัวของไฟคู่หน้านะคะอันนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับในส่วนของด้านข้างนะคะตัวของล้อแม็กนะจะเป็นแม็กอลลอยนะคะแท้จากโรงงาน มาพร้อมกับยางนะคะปี 2019 กันเลยทีเดียวนะตัวล้อแม็กนะคะไม่มีริ้วรอยนะคะให้ดู ยางนะคะจะเป็นปี 2019 ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางคือ 17565 R15 นะคะก็คือล้อแม็กขอบ 15 นั่นเองนะตัวของไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับนะคะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับปุ่มนะคะกุญแจ smart key นะสามารถกดปุ่มล็อกรถนะคะโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจ นะคะ มาต่อกันนะคะในส่วนของด้านหลังนิดนึงนะคะตัวท้ายนะคะของตัว Jazz GK นะคะตัวนี้ ไฟเบรกนะคะจะออกแบบมาให้เป็นรูปตัว C นะเป็นไฟเบรกแบบหลอดไส้นะคะตัวนี้ ดูสเปคของตัวรถกันนิดนึงนะคะตัวท้ายฝากระโปรงท้ายนะคะ ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมขนาดใหญ่นะคะพร้อมด้วยโลโก้นะคะของ Honda ที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันสำหรับไฟเบรกดวงที่3นะคะจะอยู่ด้านบนนะคะตัวนี้จะเป็น LED เปิดให้ชมภายในกันนิดนึงนะคะตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นกรอนไฟฟ้า นะมีกรอนไฟฟ้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Jazz GK ภายในนะคะของห้องเก็บสัมภาระนะคะดูสภาพนะคะใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะตัวของ โครงสร้างนะหัวน็อตนี่ไม่เคยถูกถอด นะตัวตะเข็บต่างๆรอยเดิมๆจากโรงงานนะคะเม็ดอาร์คนะอยู่ครบเลยนะไม่มีชนแน่นอนนะคะฝากระโปรงท้ายเดิมไม่มีถูกเปลี่ยนนะสำหรับ Honda Jazz นะความที่ พิเศษก็คือตัวการพับเบาะนะสามารถปรับพับราบ แบบนี้เลยนะเพิ่มพื้นที่นะคะในการขนสัมภาระเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะตัวเบาะนะเป็นเบาะปรับพับแยกนะ60-40นะในส่วนของด้านท้ายก็จะมีไฟส่องสว่างให้ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะตอบโจทย์นะคะคนรุ่นใหม่นะมาดูนะคะในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนิดนึงสำหรับคันนี้นะคะตัวของแผงประตูด้านข้างนะคะเป็นสีดำนะเป็นวัสดุ soft touch นะคะตรงนี้จะเป็นหนังบุนิ่มเลยนะคะ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะคะ ลวดลายเล็กๆนะแต่เพิ่มความโดดเด่นให้กับ แผงประตูด้านข้างสำหรับภายในนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะตัวของเบาะนะสภาพดีนะคะไม่มีรอยแตกนะหนังไม่มีรอยแตก ตัวของ เบาะก็สามารถปรับพับราบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ Honda Jazz นะคะความพิเศษของเขาก็คือสามารถพับ นะเก็บขึ้นมาเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกของสูง นะเพิ่มพื้นที่ตรงนี้สเปซตรงนี้ได้ ในฟังก์ชันที่ต้องการบรรทุก ของนะอย่างเช่นสมมุติเราใส่รถจักรยานเนี่ยได้คันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถเล็กๆแบบนี้นะสามารถปรับพับเบาะได้หลายรูปแบบ เดี๋ยวพาไปชมกันในส่วนของด้านหน้านิดนึงนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ชมกัน แผงประตูด้านหน้านะคะก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นวัสดุ soft touch นะคะเป็นหนังบุนิ่มแบบนี้ กระจกหน้าต่างเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะคะฝั่งคนขับเป็นปุ่มกดแบบออโต้นะคะระบบ central lock ล็อกกระจกมีให้ครบนะคะกระจกมองข้างนะคะจะเป็นปรับไฟฟ้าสำหรับคันนี้นะคะตัวของเลขไมล์นะคะจะอยู่ 121,438 กิโลเมตรนะตัวมาตรวัดนะคะเป็นแบบ3วงกลมนะคะเป็นหน้าจอแบบเรืองแสงนะคะทางฝั่งขวามือนะคะจะเป็นจอแสดงผล MID นะคะแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล ในส่วนของพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยตัวยูริเทนนะคะแบบ 3 ก้านนะของ Honda Jazz นะคะจะออกแบบมาให้ออกแนวสปอร์ตนะคะตัวของด้านล่างนะคะจะทำเป็นเหมือนช่องลมนะคะเป็นโปร่งแสงเป็นรูอย่างนี้แบบนี้เลยนะคะ ก็จับกระชับถนัดมือมากนะคะสำหรับในส่วนของ Honda Jazz นะคะ จะมองนะเห็นจากด้านหน้านะคะมุมอับเนี่ยจะมีช่องสำหรับมองเห็นได้มุมกว้างนะคะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้าคันนี้นะคะตัวเครื่องเสียงนะเป็น CD นะคะ AM FM นะช่องเชื่อมต่อ AUX นะคะมีให้นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะตัว Air นะคะจะเป็นระบบแมนนวลนะคะมือปรับหมุนสำหรับในส่วนของด้านล่างนะคะจะมีช่องเชื่อมต่อ USB ให้นะคะแล้วก็มี Power Outlet ให้ อยู่ในคอนโซลด้านหน้านะคะใกล้ๆกับช่องวางแก้วน้ำตรงนี้เลยนะคะตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะหัวเกียร์หุ้มหนัง คอนโซลกลางตรงนี้นะคะจะมีช่องสำหรับวางของเก็บของกระจุกกระจิกนะคะแล้วก็มีช่องสำหรับวางแก้วน้ำนะคะ ก็ค่อนข้างจะครบครันนะคะสำหรับ Honda Jazz ถือว่าเป็นรถที่ขับสบายอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะขับง่ายนะคะแล้วก็มี Airbag นะคะ ABS มีให้ครบเลยนะตัวนี้ Airbag คู่หน้านะคะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีในส่วนของปุ่ม traction control นะระบบการลื่นไถล นะแล้วก็มีปุ่ม Econ Mode นะสำหรับช่วยประหยัดเชื้อเพลิงนะคะตัวเบาะคู่หน้านะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะรอยยับรอยย่นนะคะก็ถือว่ามีน้อยมากเลยนะคะตัวนี้ไม่มีเบาะหนังแตกหนังขาดนะภายในนะตัว headroom ค่อนข้างจะสูงนะคะสำหรับ Honda Jazz นะเดี๋ยวพาสตาร์ทรถชมกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้มาชมกันต่อนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนิดนึงนะตัวฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะสติกเกอร์นะคะติดตั้งจากโรงงานนะตัว serial number ของฝากระโปรงยังอยู่ครบ นะตัวหัวน็อตนะคะไม่เคยถูกถอดเลยนะคะไม่มีถูกไขแน่นอนนะแก้มซ้ายนะคะคันหน้าเดิมๆแบบนี้นะคะแก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้าเดิมนะตัวเครื่องยนต์นะคะรหัส L15 เครื่องยนต์ 1,500 cc นะตัวห้องเครื่องนะคะสะอาดนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะตัวของรอยสีมาร์กต่างๆนะยังอยู่ชัดเจน นะคะก็คันนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่น่าใช้งานมากๆนะราคา 435,000 บาทนะคะถ้าคันนี้นะคะอ้ำมีส่วนลดให้นะคะเฉพาะลูกค้านะคะที่ชมในคลิปนี้เท่านั้นนะคะส่วนลดนะรับไปเลยนะคะ 5,000 บาท นะแล้วก็ฟรีจัดฟรีโอนกันไปด้วยนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์นะสนใจนะคะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวอ้ำบอกเบอร์ทิ้งไว้นะคะท้ายคลิปนะเดี๋ยวเราไปชมคันนู้นกันต่อนะสำหรับคันนี้นะหล่อๆแบบนี้ จะเป็น Honda Jazz GK นะคะจะเป็นตัว RS นะคะซึ่งเป็นตัวพิเศษเป็นตัวท็อปเลยนะในส่วนของกระจังด้านหน้าคันนี้นะจะเป็น วัสดุ piano black นะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยแถบของโครเมียมนะคะซึ่งอยู่ด้านบนนะในตัวของโลโก้นะคะ Honda สีแดงนะตัวนี้ RS จะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะคะที่จะเป็นโลโก้นี้นะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะสำหรับในส่วนของไฟคู่หน้า นะตัวนี้เป็นไฟ LED แล้วนะคะสำหรับในส่วนของช่องดักลมด้านล่างนะตกแต่งด้วยลายเคฟล่า นะเอาใจสาย วัยรุ่นนิดนึงนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว นะสวยๆแบบนี้นะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะ สำหรับในส่วนของด้านข้างนะคันนี้ล้อแม็กนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นล้อแม็กของสปูนนะมาให้นะแล้วก็ตัวยางนะเป็น Bridgestone Turanza ปี 2019 แล้วนะ แล้วก็พิเศษนะคันนี้เปลี่ยนสปริงโช้คนะคะเป็นสปริงโช้คของ Tein มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเรียกว่าจัดเต็มกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาต่อกันนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะสำหรับคันนี้กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น LED ในตัวเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างนะคะจะมีสเกิร์ตติดตั้งมาให้นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเรียกว่าชุดแต่งมาครบนะสำหรับคันนี้ ในส่วนของด้านท้ายนะคะคันนี้จะมีสปอยเลอร์ด้านบนมาให้นะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่เป็น LED นะติดตั้ง มาให้ครบเลย ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะคะตกแต่งด้วยลายเคฟล่า นะเปลี่ยนปลายท่อให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งยังติดตั้งนะคะตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก 2 จุดด้วยกัน นะตัวของฝากระโปรงนะคะ โลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะเป็นตัว RS นะคะ สำหรับฝากระโปรงท้ายนะคันนี้นะเป็นกรอนไฟฟ้านะคะแล้วก็มีกล้องส่องภาพขณะถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว นะคะตัวโครงสร้างกันนิดนึงนะสำหรับโครงสร้างนะก็เดิมๆแบบนี้นะคะไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงนะคะ ริ้วรอยต่างๆนะคะไม่มีนะ รอยตะเข็บต่างๆรอยเม็ดอาร์คจากโรงงานเนี่ยยังคมชัดสวย นะมี ในส่วนของสำหรับในส่วนของไฟเบรกนะคะคันนี้จะเป็น LED นะ ภายในนะมีถาดรองขึ้นรูปนะมาให้เรียบร้อยนะตัวของยางอะไหล่ต่างๆนะมีมาให้ ครบเลยนะคะตัวอุปกรณ์นะใหม่มากๆนะด้านล่างจะเป็นยาง อะไหล่ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นรถปี 2019 นะภายในใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าดำ นั่งสบายนะไม่อมความร้อนด้วยเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวของแผงประตูด้านข้างนะจะเป็นโทนสีดำนะคะวัสดุนะเป็น soft touch นะตรงนี้จะเป็นผ้าลายดิจิตอล นะ ตัวของด้านล่างนะจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้นะตกแต่งนะด้วยแถบสีเงินเมทัลลิก นะสำหรับคันนี้นะลูกค้าจะได้เป็นฟิล์มลามิน่า ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะมาดูกันในส่วนของ scuff plate กันรอยนิดนึงนะตัวนี้ ยังใหม่เอี่ยมนะคะริ้วรอยเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ตัวของเบาะเป็นเบาะผ้านะสีดำ เดินตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตกแต่งด้วยลายดิจิตอลเป็นเบาะผ้า ISOFIX นะมีช่องมีตัวล็อกนะสำหรับเบาะพวกคาร์ซีทสำหรับเด็กนะซึ่งความปลอดภัยนะคะมีค่อนข้างครบเลยนะแล้วก็ Honda Jazz นะจุดเด่นของเขาก็คือสามารถพับปรับเบาะได้หลายแบบ นะเดี๋ยวพาไปสตาร์ทรถชมกันนิดนึงนะคะคันนี้น่าใช้งานนะคะกับราคา 500,000 กว่าๆเท่านั้นเองสำหรับในตัวของ scuff plate ด้านข้างนะที่เป็น Honda Jazz นะอันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมนะคะใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะคะตัวโครงสร้างนะเดิมๆนะหัวน็อตต่างๆไม่เคยถูกถอดนะตัวรอยเม็ดอาร์คนะที่บานประตูนะยังอยู่เรียงตัวกันสวยงามนะคะบอกเลยว่าคันนี้ริ้วรอยนี่แทบจะไม่มีกันเลยทีเดียวนะในส่วนของคอนโซลด้านหน้า นะคะก็ออกแบบมาให้ดูกว้างขวางนั่งสบายนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะคันนี้นะเลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ 31,327 กิโลเมตรเท่านั้น ใช้งานมาแค่ 30,000 กว่าโลนะคะรถปี 2019 นะสำหรับในส่วนของพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะเป็นยูริเทนนะคะแล้วก็ฟังก์ชันนี่มาครบเลยนะคะเป็น multifunction นะสองฝั่ง ฝั่งขวานะคะจะเป็นระบบ Cruise Control นะคะมี Paddle Shift มาให้ นะฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะพร้อมทั้งปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะพวงมาลัยของ Honda Jazz เนี่ยค่อนข้างจับกระชับมือ นะในส่วนของ เครื่องเสียงกันนิดนึงนะเครื่องเสียงน่าจะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะ AM FM นะ USB มีให้นะในส่วนของ Air นะจะเป็นระบบออโต้ นะจะกดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวนะคะแอร์สามารถปรับอุณหภูมิอัตโนมัติเลยนะคันนี้มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะ ที่สำคัญนะสำหรับ Honda Jazz GK นะคะจะมีในส่วนของ Traction Control มาให้นะมีปุ่มกด Traction Control มาให้ ตัวช่องด้านหน้านะคะจะมีช่องเชื่อมต่อ Power Outlet ให้นะคะเราเป็น 12 โวลต์นะ180 วัตต์นะตัวของช่องเก็บของนะคะมีให้นะช่องวางแก้วน้ำเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ คอนโซลกลางนะตัวของพนักวางแขนเนี่ยเป็นผ้าบุนิ่มเดินตัดด้วยด้ายสีส้มแบบนี้นะสามารถเปิดขึ้นมานะเป็นช่องเก็บของได้ ก็คันนี้นะภายในนะด้านบนกันนิดนึงนะคะ ด้านบนสำหรับคันนี้นะคะ ตัวของ RS นะคะ จะทำเป็นสีดำ นะสภาพใหม่ๆ สวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างกันค่ะ มาชมกันต่อนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนิดนึงนะคะตัวฝากระโปรงเดิมนะคะ สังเกตจากสติกเกอร์นะอยู่ครบนะตัว serial number นะหัวน็อตนะไม่เคยถูกถอดเลยนะคะดูรอยสีมาร์กโรงงานนะคะตามจุดต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะคันนี้ ห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านนะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะตัวหัวน็อตต่างๆนะยังมีรอยแต้มสีมาร์กจากโรงงาน อย่างชัดเจนนะเป็นรถปี 2019 กับเลขไมล์แค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะถือว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูราคากันนิดนึงนะคะ Honda Jazz RS ปี 2019 นะราคานะคะจะอยู่ที่ 549,000 บาทบอกเลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยถึง 400,000 กันเลยทีเดียวนะกับเลขไมล์แค่ 31,000 กิโลเมตร น่าใช้งานมากๆนะจัดเต็มฟรีดาวน์กันไปอีกเช่นเดียวกันนะคะสามารถโทรสอบถามเงื่อนไขนะการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะคะได้ที่เบอร์ 0888947474 อั้มเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้บริการนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะช่อง YouTube อั้มรถมือ2มีนบุรีนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ